สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนสายน้ำดีของอ่างล้างหน้านะครับ พอดีสายมันชำรุด เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ มันแตกแล้วเวลาใช้ไปนานๆมันเสื่อมสภาพมันก็จะรั่วเนี่ยอุ่นนี่ครับโอ้เต็มไม่รู้จะลองทำไม ผมจะใช้สายของยี่ห้อนี้นะครับ elegance มันแปลกตรงไหนพอดีผมไปซื้อผมเห็นตัวนี้ มันเหมือนมีที่ถอดที่ใส่มาให้ด้วยเนี่ย ติดมาเดี๋ยวผมจะไม่ใช้เครื่องมือ จะลองใช้ตัวของมันเองดูว่ามันจะแข็งแรงไหมนี่เห็นไหมฮะ เนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต้องถอดตัวนี้ออกมาก่อนไอ้ตัวนี้ผมจะใช้เครื่องมือนะครับเพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันมันแน่นไม่มีตัวถอด อ้าวเดี๋ยวมาดูเลยแล้วกันนะครับ ใช้สายยี่ห้อไหนก็ได้นะครับแต่ผมอยากลองเฉยๆผมเห็นมันมีตัวตัวถอดตัวใส่มาให้ด้วย น่าจะใช่นะครับเพราะว่ามันสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูมันสามารถ เป็นสองหัวเลยอ่ะ เดี๋ยวขอตัวนี้ออกมาก่อน ไม่เป็นไรมันจะหลุด ออกมาละ อันนี้นะครับสายซิงค์ที่ อันใหม่ นี่นะครับที่ผมว่าตัวถอดตัวใส่เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ ดูซิว่ามันจะอยู่ไหม เนี่ยพอลูดมาทางนี้ มันก็มาเป็นตัวถอดตัวใส่ของด้านนี้ นี่ครับเขาออกแบบมาอย่างนี้ แต่เดี๋ยวผมจะลองว่าจะใช้ได้จริงไหม แล้วก็มีซีลให้สองอันนะครับ หัวท้าย เดี๋ยวลองแค่นี้ก่อนสิ ทีนี้มาดูด้านนี้บ้างนะครับด้านอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่ติดกับก๊อกน้ำ นี่ครับก๊อกตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่ด้านนี้ดูว่ามันจะง่ายไหมโดยใช้อุปกรณ์ของเขาที่ติดมาให้นะครับ เนี่ยเพราะตอน แรกที่เห็นผมถอดด้วยประแจเห็นไหมครับว่ามันจะยากมากตรงนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วนะครับ ว่าว่าง่ายไหมเดี๋ยวลองดูเอาเองแล้วกัน เนี่ยก็จับหมุนเข้าไปเอามือหมุนเข้าไปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวล็อกแล้วเราก็ขยับ ถ้าตอนความรู้สึกของผมมันใช้ได้จริงนะครับตัวตัวนี้ตัวที่เขาให้มา แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช้ได้นานไหมเพราะมันเป็นพลาสติกเนี่ย เอาไว้นานๆมันอาจจะกรอบไปได้แต่มันมันช่วยให้เราสะดวกตอนที่เราใส่ <coughs> เรียบร้อย เดี๋ยวลองเปิดน้ำเทสดู เห็นไหมครับว่า ไม่มีรั่วซึมลงมาเลย เห็นไหมครับก็แสดงว่าอยู่ นี่ครับ นี่ผมใช้อุปกรณ์ของเขาเลยนะครับไม่ไม่ได้เอาประแจ เหมือนตอนที่ถอดตอนแรก ก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน นี่ครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าผม มันมีหลายยี่ห้อแต่ผมลองเอาไอ้ตัวนี้มาใช้ดูเพราะว่าเห็นมันมีอุปกรณ์ตัวถอดตัวใส่มาด้วย ที่ติดมาเนี่ย ก็เลยลองมาทำให้ดูว่ามันใช้ได้ใช้งานได้จริงไหม นะก็ปรากฏว่าใช้งานได้จริงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ